ครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมีแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับครับ format ให้เป็นแฟลชสามสอง ความจุไม่ต้องเยอะนะครับ แฟลชไดรฟ์นะครับ มาเสียบที่ด้านข้างเครื่องสแกนตัวนี้ ให้เราเสียบเข้าไปได้เลย เสียบเข้าไปให้สนิทนะครับ แบบนี้ สังเกตนะครับ สัญลักษณ์จะมุมขวาบนจะมีสัญลักษณ์ว่าได้ทำการเชื่อมต่อ USB จากนั้นให้เราทำการเข้าเมนูโดยการกดปุ่ม M ทับ OK ให้เราเลื่อนลงมาการจัดการ USB นะครับ กดโอเคเข้ามานะครับ เราจะใช้หัวข้อดาวน์โหลด USB กดโอเคเข้ามาครับ ดาวน์โหลดข้อมูลตัวแรกนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลบันทึกเวลานะครับ คือดาวน์โหลดข้อมูลบันทึกเวลาที่พนักงานสแกนเข้าออกงานกัน กดโอเคเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าแฟลชไดรฟ์ใช้ได้ จะขึ้นว่าวันนี้เมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการข้อมูลของเมื่อไหร่นะครับ หรือจะเลื่อนลงมาข้างล่างคำว่าทั้งหมดก็ได้ เมื่อดาวน์โหลดสำเร็จนะครับ จะมีหน้าจอขึ้นมาว่าดาวน์โหลดสำเร็จแบบนี้ อ่าให้เรากดโอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นดาวน์โหลดข้อมูลผู้ใช้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือ เวลาเรามีการ add พนักงานที่เครื่องสแกนนะครับ แล้วเราจะนำเข้าโปรแกรม ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลผู้ใช้นะครับ ตัวนี้ คือดาวน์โหลดสำเร็จนะครับ และในนี้ยังมีในส่วนของตัวดาวน์โหลดรูปภาพผู้ใช้ ดาวน์โหลดรูปภาพที่บันทึกด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้เลย ต่อไปเมนูอัปโหลดนะครับ อัปโหลด USB ก็คือการที่เราทำข้อมูลจากตัวโปรแกรมนำเข้าแฟลชไดรฟ์แล้วจะมาอัพลงเครื่องสแกน อย่างเช่น รหัสพนักงานชื่อพนักงานนะครับ ให้เรากดเข้ามาเมนูที่เขียนคำว่าอัปโหลด USB นะครับ แล้วเลื่อนลงมาหาเมนูที่เขียนคำว่าอัปโหลดข้อมูลผู้ใช้นะครับ เราจะใช้เมนูตัวนี้ แบบนี้ครับ อัปโหลดสำเร็จ